ความเชื่อ ประเพณี และวัฒนธรรมดั้งเดิมของคนไทยนั้น เป็นสิ่งที่พ่อทองสายังคงให้ความสำคัญเสมอมา
วิธีหมออันตัวนี้นั่นเรียนมาจากพ่อเฒ่าหมอหาอันนั้นอันนี้มันสิดีบ่หรือบ่ดีไปหันมานี่ดีบ่บ่พ่ออันตรายบ่เฮาก็ถามเบิ่งหั่นล่ะ อือถามเบิ่งนำเทวดาเพิ่นเอาลงมาแล้วบ่ปู่ขายาขาเทวเทวดา เอาคันลงมาแล้วเรียนวงกลมมันก็น่ะปู่ขายาขาให้เรียนวงกลมเบิ่งเอาคันลงมาฮอดแล้วเอา เรียนวงกลมเลย
ดูมอ คือการดูโชคชะตาราศีตามหลักโหราศาสตร์ ดูสาเหตุของโรคภัยไข้เจ็บว่าเกิดจากสิ่งเหนือธรรมชาติหรือไม่ และควรทำอะไรจึงจะหายจากอาการนั้นๆ
คนป่วยเนาะกินยาหยังก็บ่ถูกบาดนี้แล้วมาหม้อเบิ่งบาดนี้มันมีแนวขัดแนวของอยู่บ่เฮ็ดแนวใดมันจังสิเซาป่วยนี่เป็นไข้นี่เฮาก็มาถามนะเอา มีแนวเฮ็ดบ่ปู่ขายาขาเอ้ยเฮาก็สักเคเทว่าลงมา เพิ่นก็บอกว่ามี ไผล่ะผู้น่ะพ่อแม่เพิ่นผู้ตายผู้น่ะผู้ลางคนก็อยากได้อัฐะ ผู้ลางคนก็อยากได้กองบุญ เอาแล้วก็สิไปเกิดนะนะบ้านนี้เขาแต่งไปก็ ถือเอาถือเอาได้ฮะนี่ เออบ่ได้กินฮอดยาดีไปเอาโลด
นอกจากการรักษาผู้ป่วยแล้ว สิ่งหนึ่งที่พ่อทองสาได้ยึดถือและปฏิบัติตลอดมา ก็คือการเป็นที่พึ่งทางใจให้กับผู้คนในชุมชน
คือว่าไปทำบุญนะแม่นพ่อละไปเป็นรักให้เขานะสามมือก็สามมืออยู่หั่นล่ะกินเขาอยู่กับเขา แก้วเจ้าขุนปุนแตงแล้วเป็นพระขวนมีตั้งนวลความพร้อมมีเต้าแก่มานั่งดอมพระขวนอยู่ทนร้อนทนร้อนใจลาย
เพิ่นนี่เป็นผู้ ใหญ่อยู่ในหมู่บ้านนี่มาสูตรขวัญให้ มาสูตรขวัญให้ผู้บ่สำบายคันเลี้ยงบ่ดีบ่งามก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้ประเพณีบ้านเมืองต้องมาสู่ขวัญมาผูกแขน กินข้าวกินน้ำนำกัน ให้อยู่ดีมีแฮงก็คือสำบายใจ
นำรอเป็นหลางมานำทางเป็นหลวงมุดเก่าถวงคนเจ้ายันเดาคืน ว่ามายื้อคนเอ้ เออป่วยหายแล้วบาดนี้ก็เอาเอาขวนมาเข้าเนื้อเข้ากายบาดนี้คือว่าอยากให้ขวนอ่อนย้อนยอนี่มาร่วมเนื้อร่วมกายให้หมดคู่ขวนนั่นล่ะสามสิบสองขวนนี่แปลว่าสร้างขวนกำลังใจขึ้นมากก็มีแห้งมา เออช้ำยาเม็ดหนึ่งให้วางจันไปผู้เป็นหมอยายาโลภให้มีศีลเห็นแก่เงินเห็นแก่ทองเรียกเอาบ่แม่นผู้ว่ามีมันหมดหอนงูหอดกล้วยเลยสมัยพอคือกันพอก็บ่ได้เรียก แม่นบ่ผูกพ่อก็เฮ็ดให้สำเร็จคือเก่า <laughs>